กฎแห่งกรรม เรื่อง ข้อคิดในชีวิตมนุษย์ ชีวิตของมนุษย์เราทุกคนมีขึ้นมีลง วันนี้สูงส่งพรุ่งนี้อาจตกต่ำได้ ย่อมไม่มีสิ่งใดแน่นอนหรือยั่งยืนได้เลย จงหมั่นกระทำความดี เพื่อสร้างบุญกุศลไว้ให้มากๆกันเถิด แม้ยามที่ชีวิตตกต่ำก็จะมีแรงบุญกุศลหนุนนำได้ ช่วยให้พ้นจากความมืดมิดได้อย่างแน่นอน แต่ต้องมีการสร้างบุญกุศลเอาไว้ และมีความเข้าใจให้ถูกต้องด้วย บุญกุศลจะเกิดกับตัวเราได้ ไม่ใช่กระทำแค่กับพระหรือที่วัดเท่านั้น ที่จะเป็นบุญกุศลได้ บุคคลที่เป็นคนดีนั้น ย่อมเป็นที่รักไปทั้งสามโลก ไตรภูมิหรือไตรโลก หมายถึงสามโลกนี้ ซึ่งเป็นคติที่เกี่ยวกับโลกสันฐาน ตามความเชื่อในศาสนาพุทธ ไตรภูมิประกอบไปด้วย กามภูมิ รูปภูมิ และอรูปภูมิ สัตว์โลกทั้งหลายก็จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในไตรภูมินี้ จนกว่าจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ มีข้อคิดช่วยเตือนสติที่ชอบว่า สิ่งที่ใช่จะมาในเวลาที่เหมาะสม เรื่องนี้เป็นการนำงานวิจัยเล่าเป็นภาษาง่ายๆ นำเรื่องราวของคนทั้งคนธรรมดาและคนที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาแบ่งปัน นำสิ่งที่เรียนรู้จากการเป็นแพทย์ของท่านนั้นเรียกว่าจิตเวชมาเล่าให้ฟัง แล้วคุณจะเข้าใจตนเองและผู้อื่นมากขึ้น มองโลกกว้างขึ้น และมีความสุขมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกคนสามารถมีความสุข และประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวตนเอง นั่นก็คือ เขาจะเลือกเราหรือไม่เลือกเรา ก็คงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า การที่เราเลือกที่จะรักตัวตนเอง อย่าเลือกคนที่งดงามสำหรับโลกใบนี้ แต่จงเลือกคนที่ทำให้โลกใบนี้ของคุณงดงามจะดีกว่า เราไม่ได้ให้อภัยเพื่อคนอื่น แต่เราให้อภัยเพื่อตัวของเรานี่เอง อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใคร แต่ละคนมีทางของตัวเองและมีชีวิตที่ต่างกันเสมอ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบจงยอมรับและเมตตาตัวเอง ชื่นชมตัวเองบ้าง เรามีค่าได้โดยไม่ต้องมีคู่ก็ได้ การที่เราไม่ได้สิ่งที่คาดหวังไว้ ไม่ได้แปลว่าเราจะล้มเหลวนะ เพียงแต่สิ่งที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเรายังมาไม่ถึง เราไม่ได้รักคนคนหนึ่ง เพราะเขาสมบูรณ์แบบ แต่เรารักเขาแม้จะรู้ถึงความไม่สมบูรณ์แบบนั้นต่างหากล่ะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี แต่ขณะเดียวกัน เราก็จงพัฒนาตัวเองขึ้นให้มากกว่าเดิมได้จะดีที่สุดนั่นเอง มีเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับการฟังเทศน์ฟังธรรม มีสามีภรรยาได้พากันไปฟังเทศน์ที่วัดแห่งหนึ่ง แต่สามีลืมปิดมือถือ สามีภรรยาคู่หนึ่งไปวัดทำบุญแล้วก็นั่งฟังเทศน์กัน แต่ขณะที่พระกำลังเทศน์อยู่นั้น ปรากฏว่าเสียงโทรศัพท์ของสามีได้ดังขึ้น และดังมากเสียด้วย จึงโดนพระที่กำลังเทศน์อยู่นั้นตำหนิ ไม่เพียงเท่านั้น คนที่ไปฟังเทศน์ด้วยกันก็หันมามองกันเป็นแถว พอจบจากการฟังเทศน์แล้ว บางคนก็เข้ามาต่อว่า หาว่าไม่รู้จักมารยาทในการมาฟังเทศน์ ขณะนั่งรถกลับบ้าน ก็โดนภรรยาต่อว่าต่อขานอย่างหนักอีก จากเหตุการณ์นั้นมา ด้วยความกลุ้มอกกลุ้มใจ หลังจากกลับจากการฟังเทศน์นั้น เพื่อความสงบของจิตใจ จึงคิดว่าจะต้องทำอะไรให้ตัวเองสบายใจดูบ้าง จึงเข้าไปในบาร์เบียร์ขณะดื่มเบียร์อยู่นั้น ก็หวนคิดวนเวียนอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่ไปฟังเทศน์ที่วัดแห่งหนึ่งเมื่อเช้า กังวลอยู่กับคำต่อว่าต่อขานของพระนักเทศน์นั้นคำตำหนิติเตียนจากภรรยาและสายตาผู้ที่ไปฟังเทศน์ที่มองมาที่ตน เลยยิ่งดื่มหนักเข้าไปอีกทำให้เมาจนมือไม้ไปปัดนู่นปัดนี่ขวดเบียร์ตกลงแตก เบียร์กระเด็นถูกเสื้อผ้าคนที่นั่งอยู่รอบๆข้าง ขวดแตกกระจายพื้นเลอะเทอะไปหมด เขาเห็นผู้ชายสามคนเดินเข้ามาหาเขาท่าทางจะเอาเรื่อง จึงนึกว่าวันนี้เป็นวันซวยจริงๆสำหรับตัวเอง แต่ตรงกันข้าม คนที่เดินเข้ามานั้นเป็นพนักงานที่เดินเข้ามาถามไถ่ว่า พี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ พี่โดนแก้วบาดไหม พนักงานอีกคนนึงก็เอาผ้ามาเช็ดที่โต๊ะ เอาไม้กวาดมากวาดเศษ กวาดแก้ว กวาดขวดทั้งหมด เอาไม้ถูพื้นมาถูทำความสะอาดพื้น ส่วนอีกคนคือตัวผู้จัดการร้านบาร์เบียร์ก็ได้เอาเบียร์มาวางไว้ขวดหนึ่งพร้อมกับกล่าวขึ้นว่า ไม่เป็นไรครับพี่ความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เสมอ ต่อไปขอให้ระวังก็แล้วกันนะครับ ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา สามีคนนี้ก็ไม่เข้าวัดฟังเทศน์อีกต่อไป แต่หันกลับมาเข้าบาร์เบียร์แทน เพราะเขาได้รับมิตรไมตรี ความเมตตา ความเอื้ออาทรจากคนในบาร์เบียร์มากกว่าคนที่เข้าไปในวัดเสียอีก ทั้งที่คนเข้าวัดควรที่จะมีเมตตา มีน้ำจิตน้ำใจต่อคนโดยทั่วๆไป และรู้จักการให้อภัยมากกว่าคนในบาร์เบียร์นั้น แต่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง เรื่องนี้เป็นเรื่องแต่งขึ้นมานะ เรื่องนี้เมื่อได้ฟังแล้วทำให้คิดตามได้อย่างมากมาย และได้เห็นหลายๆมุมมอง ได้แง่คิดหลายๆอย่าง บางครั้งการที่เราทำถูก และคิดว่าตนเองเป็นคนดีอย่างที่สุดแล้ว ก็อย่าคิดถือกฎเกณฑ์ความถูกต้อง จนเป็นคนแล้งน้ำใจไป อย่าลืมว่ามนุษย์เรานั้นไม่มีใครที่จะไม่ผิดพลาดเลย บางครั้ง ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่ควรเอามาทำให้เป็นเรื่องใหญ่โต ถึงกับต้องต่อว่าต่อขานกัน กลายเป็นการผลักไสให้คนออกไป แทนที่เขาจะมาเข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อขัดเกลาจิตใจ ความถูกต้องมิใช่อยู่ที่การรักษากฎเกณฑ์อย่างเคร่งครัด แต่บางครั้งต้องมีการอลุ่มอล่วยและเข้าใจผู้อื่นเสียบ้าง ถ้าเรามองโลกแบบตรงไปตรงมา ก็จะเห็นว่า คนดีกับคนที่คิดว่าตนเองดีมีความแตกต่างกันอยู่นะ คนที่คิดว่าตนเองดีชอบที่จะอวดให้รู้ว่าตนเองเก่งกว่าดีกว่าเลิศกว่าอยู่เหนือคนอื่น จึงผ่านไปตำหนิผู้อื่น เมื่อเกิดเป็นนิสัยชอบตำหนิผู้อื่นคราวนี้มันก็จะพานิสัยชอบตัดสินคนอื่นติดมาด้วย คนนั้นก็ไม่ดีคนนี้ก็ทำไม่ถูกคนอื่นดูไม่ดีในสายตาไปหมด กลายเป็นคนหลงตัวเอง จะเริ่มเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเทวดาน้อยผู้ไม่เคยทำผิดเลยเที่ยวไปตัดสินคนอื่นเขา คนที่ทำอะไรที่แตกต่างจากที่ตนเองคิดว่าไม่ดีไม่ถูกต้อง นี่คือการทำลายมิตรภาพและความสุขในชีวิตของคนรอบข้างอย่างแท้จริง เมื่อได้ฟังแล้วให้ได้แง่คิดฉุกคิดเปลี่ยนความคิดบางอย่างของตนเองออกเสียบ้าง คนเรานั้นเมื่ออายุ 60 ปีขึ้นไปแล้ว สถานที่ทำงานก็จะกำจัดตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จหรือมีอำนาจมากเพียงใดในอาชีพการงานนั้น คุณก็จะกลับไปเป็นคนธรรมดาธรรมดา ดังนั้น อย่ายึดติดกับกรอบความคิด และความรู้สึกว่า ตัวเองเหนือกว่าจากงานที่ผ่านมา ปล่อยวางอัตตามิฉะนั้น อาจจะสูญเสียความรู้สึกสบายใจ เมื่ออายุ 70 ปีขึ้นไปสังคมจะค่อยๆกำจัดคุณออกไปเพื่อนและเพื่อนร่วมงานที่คุณเคยพบปะและสังสรรค์ด้วยมีน้อยลง และแทบไม่มีใครจำคุณในที่ทำงานเดิมของคุณ อย่าพูดว่าฉันเคยทำหรือฉันเคยเป็น เพราะเด็กรุ่นหลังจะไม่รู้จักคุณและคุณก็ไม่ต้องรู้สึกอึดอัดใจ พออายุถึง 80 ปี ครอบครัวค่อยๆกำจัดคุณ แม้ว่าคุณจะมีลูกและหลานหลายคน แต่ส่วนใหญ่แล้วคุณจะอยู่กับคู่สมรสหรืออยู่คนเดียว เมื่อลูกๆของคุณมาเยี่ยมเป็นครั้งคราว มันเป็นการแสดงความรักดังนั้นอย่าโทษพวกเขาที่มาน้อยไป เพราะพวกเขากำลังยุ่งอยู่กับชีวิตของพวกเขาเอง เมื่อคุณอายุ 90 ปี โลกต้องการจะกำจัดคุณอีก บางคนที่คุณรู้จักได้จากไปแล้วตลอดกาล ถึงตรงนี้ไม่ต้องเสียใจหรือคร่ำครวญเพราะนี่คือวิถีชีวิตและสุดท้ายทุกคนก็จะเดินตามทางนี้ไป ดังนั้น ในขณะที่ร่างกายของเรายังแข็งแรงอยู่ ก็จงใช้ชีวิตให้เต็มที่ กินในสิ่งที่คุณต้องการบ้าง ดื่มในสิ่งที่คุณต้องการบ้าง เล่นและทำในสิ่งที่คุณรัก จงจำไว้ว่าสิ่งเดียวที่จะไม่กำจัดคุณก็คือการเล่นไลน์ ดังนั้นสื่อสารกันมากขึ้นในกลุ่ม ทักทายกันมากขึ้น รักษาสถานะของคุณให้มีความสุข และไม่เสียใจกับสิ่งใด ๆ ที่จะเกิดขึ้นข้างหน้าแน่นอน ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ